อธิบดีกรมควบคุมโรคระบุการจัดสรรวัคซีนโควิด สิบเก้า คำนึง สี่ ปัจจัยหลัก พร้อมยืนยันวัคซีนที่มียังมีประสิทธิภาพ นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขชี้แจงกรณีมีการวิจารณ์เรื่องแผนการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ที่เห็นว่ารัฐบาลจะต้องให้ความใส่ใจและเปิดเผยต่อสาธารณะด้วยข้อมูลที่ถูกต้องและมีเหตุผลไม่ใช่ประโยชน์ทางการเมืองว่าปัจจุบันแผนการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยพิจารณาจัดสรรโดยคำนึงถึง สี่ ปัจจัยสำคัญคือจำนวนวัคซีนที่มีจำนวนประชากรสถานการณ์การระบาดในปัจจุบันและกลุ่มเป้าหมายสำหรับแผนการฉีดวัคซีนบุคคลทั่วไปที่จะเริ่มในเดือนมิถุนายนนี้จะใช้วัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นหลักตามจำนวนที่มีวัคซีนเข้ามาส่วนวัคซีนซิโนแวคเป็นส่วนเสริมที่เริ่มฉีดตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยวัคซีนซิโนแวคที่เข้ามารวม หก ล้านโดสและตรวจสอบล็อตการผลิตแล้ว สี่ ล้านโดสกระจายฉีดวัคซีนไปทั่วประเทศยืนยันว่าวัคซีนยังให้ผลดีมีประสิทธิภาพจึงไม่อยากให้ประชาชนกังวลและขอให้เชื่อมั่นในระบบการบริหารจัดการและติดตามข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลัก